อืม
กองทัพบอกถือหางไข่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอำนาจต่อรอง
ค่ะ
อาศาลวินิจฉัยให้คุณกับใครให้โทษเช่นถ้าให้ให้โทษกับคุณยิ่งลักษณ์มากก็เท่ากับเพิ่มอำนาจต่อรองของกปปส
ค่ะ
ซึ่งเขาคิดว่าเขานั่งรอมะม่วงหล่น
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าทหารขู่รัฐบาลมากก็เท่ากับเพิ่มอำนาจต่อรองกปปสทุกวันนี้ไม่ทำรัฐประหารจริงแต่ก็เหมือนกับถือหาง
ใช่ค่ะ
เหมือนกับถือหางดังนั้นกองทัพคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันเป็นคุณกับฝั่งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
แต่อำนาจต่อรองของรัฐบาลนี้หนึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สองเป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
เขาก็พยายามจะมาหักล้างไอ้บทกฎหมายทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วบอกก็ต้องอยู่มาตราหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
ประเทศนี้ว่างรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
มันก็บอกว่าคุณต้องไปตามหนึ่งแปดสอง
ค่ะ
วงเล็บหนึ่ง
อืม
เราบอกว่าก็มันไปแล้วตามหนึ่งแปดสองวงเล็บสอง
ค่ะ
ก็คือรัฐบาลนี้คณะรัฐมนตรีนี้ไปแล้วเพราะถูกยุบสภา
ก็ยุบสภาไปแล้ว
อะแล้วคุณจะให้ให้จัดการไปกี่รอบ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเขาเขาตายไปแล้วอะ
อืม
แล้วคุณบอกว่าต้องตายอีกที
อ่า
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแปดหนึ่งมันยืนอยู่ว่าถ้าเขาไปด้วยหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองคือมียุบสภาเขาต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ อืม
จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่
ใช่
อ่าเพราะนั้นเราก็ยืนหนึ่งแปดสองนะวงเล็บสอง หนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
ซึ่งอยู่ควบคู่กับหนึ่งแปดศูนย์
อืม
เราก็ยืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
หมายถึงรัฐบาลก็ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ผิด
โดยการยึดตามรัฐธรรมนูญ
ยึดตามรัฐธรรมนูญนี่คืออำนาจที่ขณะนี้ที่มีอยู่เท่าที่เหลือ
ค่ะ อืม
เท่าที่เหลือแต่อำนาจที่สำคัญของฝั่งนี้เนี่ยฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยก็คืออำนาจทางการเมือง
ค่ะ
ที่ถูกต้องชอบธรรมที่มาจากการเลือกตั้งและปฏิบัติภาระหน้าที่ถูกต้องคือยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอำนาจแห่งความชอบธรรม
อืม
ทางการเมืองเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่
อืม
ของเขามีเป็นคนเป็นองค์กร
ค่ะ
แต่ไม่มีความชอบธรรม
ชอบธรรม
อ่า
อืม
แล้วอำนาจอีกอันหนึ่งฝั่งนี้ไม่มีองค์กรตามรัฐธรรมนูญแบบนั้น
ค่ะ
แต่มีฝ่ายประชาชน
อืม
เพราะนั้นจึงเป็นภาระหน้าที่ที่ประชาชนต้องแสดงตัว
ค่ะ
เพื่อสนับสนุนในฝั่งของประชาธิปไตยของรัฐบาลในฐานะมิตรร่วมรบ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าในฐานะสายร่วมศึกมันเอาคำพูดของอาจารย์ไปเลียนแบบมั่งละ
ก็คิด
สายร่วมรบ
คิดอะไรเองไม่ค่อยเป็นเป็นเรื่องปกติที่จะชอบเลียนแบบ
ไอ้บ้า อ่ามันก็ชอบลอก
ค่ะ
แต่ว่าเขาพูดตรงๆว่ามันเหมือนหันหลังพิงกันสู้เนี่ยแหละนะ
อืม
เพราะนั้นฝั่งเขาอาจจะมีตุลาการรัฐธรรมนูญอาจจะมีกกตมีอะไรทุกอย่างแต่ไม่มีความชอบธรรม
ค่ะ
นั่นก็ทำให้โลกไม่สามารถยืนข้างเขาเพราะนั้นเราต้องบอกอีกอันหนึ่งก็คือจากความชอบธรรมโลกก็ยืนอยู่ข้างนี้
อืม อืม
ประชาชนส่วนใหญ่ยืนอยู่ข้างนี้
ค่ะ
แต่ฝั่งเขามันมีแต่คณะผู้มีอำนาจนำในชนชั้นบนของยอดพีระมิด
อืม
แต่ฝั่งนี้มีแต่ฐานฐานประชาชน
ค่ะ คือเห็นเห็นการแบ่งสองฝั่งอย่างอย่างชัดเจนจากอาจารย์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ที่นี้คำถามที่จะตามมาอันดับต่อไปก็คือว่า เอาล่ะทางด้านของนปชของเราพี่น้องคนเสื้อแดงก็พร้อมที่จะมาบีบมากดดันฝักฝ่ายนู้นว่าจะทำอะไรให้ดูตามความถูกต้องชอบธรรมด้วยนะแต่เขาเองก็ดูเหมือนที่ผ่านๆมาเขาก็ไม่ได้แคร์แล้วหากว่าครั้งนี้เขาตัดสินออกมาก็อย่างที่หลายๆคนคาดการณ์นะคะว่าอาจจะให้นายกพ้นสภาพซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรเขาก็ไม่สนใจล่ะครม.ด้วยไปทั้งยวงเลยหากตัดสินออกมาแบบนั้นในวันนั้นซึ่งเป็นวันไหนไม่ทราบ จะทำยังไงกันต่อคะอาจารย์
จะทำยังไงกันต่อเหรอก็รัฐบาลก็ก็ไม่เห็นต้องไปเลย ก็อยู่ตามมาตราหนึ่งแปดหนึ่งนั่นแหละ
ก็อยู่ บริหารราชการแผ่นดินรักษาการต่อไป
ก็คือ นี่คือสิ่งที่เขากำลังหาว่าอ่าแล้วคุณจะหานายกใหม่ยังไง
ในเมื่อนายกยังอยู่รักษาการยังอยู่
คือคืออันนี้ยังอยู่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเป็นหน้าที่ที่เขากำลังกระเสือกกระสนหานายกมาตราเจ็ด เช่นสุเทพเทือกสุบรรณอาจจะมาออกฤทธิ์ออกเดชนปชก็ต้องออกมากำกับ เราต้องออกมาคนมากกว่า
ค่ะ
หรือไม่มีสิทธิ์ หรือไม่มีอำนาจ ที่จะมาบอกว่าว่าเป็นรัฐาธิปัตย์แบบนั้น
อืม
ก็จะเราก็เอาส่งณัฐวุฒิไปแข่งขันบ้างนะไปแข่งขันว่า
ก็
ถ้าถ้าสุเทพบอกเป็นรัฐาธิปัตย์เอานั้นณัฐวุฒิก็อาจจะเป็นได้
ค่ะ ถือกระดาษคนละใบ
ก็ สมมุติสมมุติแต่เราคงไม่ไม่เราเพียงแต่เป็นการแสดงเพราะเราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเราเนี่ยเป็นรัฐาธิปัตย์
สมมุตินะคะ ค่ะ อืม
เพราะมันบ้าเราคงไม่ไปบ้าตาม
<laughs> ค่ะ
เพียงแต่เรา การที่มันใช้เขาใช้คนจำนวนหนึ่งออกมา แล้วเขาบอกเขาเป็นคือเดิมเขาแต่งพล็อตไว้แบบนี้
ค่ะ
พอตัดสินพับออกมา แล้วบอกว่าผมเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วจะไปยื่นกระดาษ นะที่ที่เมื่อกี้เอาการ์ตูนให้ดูว่าอ่าเขานั่งไม่ไม่ทราบออกมาหรือยังนะอ่าถ้ามีเป็นภาพการ์ตูนในบัญชาคามินน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าสุเทพเทือกสุบรรณนั่งนั่งอยู่บนแท่นนะแล้วก็
ค่ะ
มีมงกุฎ
สวมมงกุฎเนี่ยนะคะ
ตัวมงกุฎเป็นรัฐาธิปัตย์นะเราก็อาจจะทำการ์ตูนแข่งไหม นะแต่ว่าณัฐวุฒิคงไม่ต้องสวมมงกุฎหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาค้ำมงกุฎหัวก็ผมไม่มีละ
ค่ะ
<laughs> หายไปหมดละนะ
ค่ะ
ก็ก็คืออ่าแปลว่าเราจะมาบล็อกตรงนี้อันนั้นคือพล็อตของของเขา
ค่ะ
ถูกไหมคะ เพราะเพราะฉะนั้นก็คือหน้าที่ของเขาคือกระเสือกกระสน
อืม
หาหารัฐบาล
ค่ะ
ที่มาจาก พระราชทาน
ค่ะที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เราบอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะในหลวงท่านไม่คืนคำแน่
อืม
แล้วตามมาตราสาม มาตราสามของรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ก็เขียนเอาไว้ชัดว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ประชาชนออกมาจำนวนมากและยืนยันในสิทธิตรงนี้
พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา เอารัฐสภาถูกยุบ ไม่ได้ใช้
ค่ะ
ทางคณะรัฐมนตรี และศาล
อืม
คณะรัฐมนตรียังดำรงอยู่นะ
ค่ะ
ตามบทบัญญัติ แห่งรัฐธรรมนูญนี้การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลรวมทั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญและหน่วย งานของรัฐต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมหมายความพระองค์ใช้อำนาจนั้นตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้
อืม
แปลว่า พระองค์ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ได้
ค่ะ
แล้วตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย นายก ต้องมาจากสภา
ค่ะ
ที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
เขาไม่ได้เขียนเอาไว้เลยว่าที่มาแล้วเขายังบอกว่าต้องเป็นสสด้วย
ค่ะ
แล้วไม่ได้บอกเลยว่านายกนั้นมาอีกทางโดยพระราชอำนาจไม่มี
อืม
ไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็กระเสือกกระสนเขากะว่าพอมันเป็นสุญญากาศพอเป็นสุญญากาศมันก็ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญขอโทษมีครับ
อืม
เขามีเอาไว้หมด
อืม
นะยังมีเอาไว้หมดมันหน้าที่ไอ้ตาสมชัยกับกกตไปจัดการเลือกตั้งให้เร็วเลยไม่ต้องเก้าสิบวัน
ค่ะ
สามสิบวันก็ได้
ค่ะ
สามสิบวันก็ได้นะทำให้มันเร็วเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ก็อยู่เฉยๆรอให้มีรัฐบาลใหม่
อืม ค่ะ
มันก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
เท่านั้นเอง
ประชาชนก็ต้องออกมา ต้องออกมาบอกว่าเฮ้ย คุณทำไม่ได้
ค่ะ
เราจะต้องออกมาแสดงตัวเพื่อคัดค้าน
อืม
การที่จะมีนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
บางคนก็บอกเขาจะเจรจากัน
ค่ะ
แล้วเขาจะเอานายกออกไปแล้วก็อาจจะมีคณะรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งเหลืออยู่
ค่ะ
ถามว่าถ้ามีคณะรัฐมนตรีเหลืออยู่จำนวนมากแล้วอยู่รอให้มีการเลือกตั้ง นะแล้วมีการเลื่อนขึ้นมาเป็นนายก อาจารย์ก็ส่วนตัวนะ
ค่ะ
ก็คิดว่ามันยังเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อ่า
ก็โอเคนะ
ค่ะแต่ถ้าไปทั้งยวง
แต่ถ้าสมมติ สมมุตินะ
ค่ะ
จะไปทั้งยวงได้ก็คือต้องต้องมีคณะใหม่มามาจากการเลือกตั้ง
เท่านั้น
แต่คุณจะมาจากมาตราเจ็ด
อืม
มาจากไอ้อย่างอื่นที่ไม่ได้เป็นตามรัฐธรรมนูญ เราก็ ไม่ยอม
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกแล้วนะคุณผู้ชมว่าศึกครั้งนี้ยาวนานค่ะ แล้วก็สู้แบบไม่ถอยอย่างแน่นอนค่ะ หากคำตัดสินนั้นมาด้วยความอายุติธรรมนำไปซึ่งการเอื้อให้เกิดนายกเถื่อน นายกนอกรัฐธรรมนูญค่ะอย่างที่ท่านอาจารย์ธิดาบอกไปว่า แน่นอนค่ะ ทางด้านของครม.เอง หรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องยึดตามรัฐธรรมนูญที่ยังคงดำรงแล้วก็มีอยู่ยังต้องอยู่รักษาการต่อไป ไม่จำเป็นว่าจะต้องพ้นไปตามคำวินิจฉัยที่ไม่มีความเป็นธรรมนั่นเอง แล้วถึงแม้จะมีกระบวนการสมมุติหากว่ามีความพยายามที่จะเสนอนายกเถื่อนขึ้นมาจริงๆ คาดว่าองค์กรต่างชาติหรือว่าท่าทีของต่างชาติ ก็ลองวัดกันดูค่ะว่าเขาจะให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับ
จะไปคบกับใครไม่มีใครเขาคบด้วยจับมือเขาก็ไม่จับมือด้วย
ไปคบกับใคร ใครเขาจะไปฟังคุณ
ไม่มีไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยกเว้นว่าถ้ายังมีคันลองอยู่อยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะก็คือรัฐบาลนี้ยังดำรงอยู่
อืม
อาจจะมีบางส่วนออกไปแต่ว่าถ้าเรายึดคันลองยึดระบอบและระบบเป็นหลักเราไม่ได้ยึดตัวบุคคลนะ
ค่ะ
เรายึดระบอบระบบเป็นหลักถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่อาจจะมีการเลื่อนขึ้นมา
อืม
อาจารย์ก็คิดว่า ในส่วนตัวอาจารย์นะคิดว่ามันยังอยู่ในคันลอง
อืม
เรายังต้องกัดฟันทน
ยังพอรับได้
กัดฟันทนแต่ว่าจะอยู่ต้องมาจากการเลือกตั้ง
แบบไม่มีการเลือกตั้ง อืม
ต้องมีการเลือกตั้งยังไงเสียนะต้องเอากระบองไปทุบไอ้ยักษ์ศรีสมชัยนั้นให้ได้ว่า
ค่ะ นี่แหละนะคะ
เราไปถือกระบองไปขู่หน้ากกต.อาจารย์ว่านะแต่งตัวกันสักหน่อยแล้วก็ถือกระบองคนละอันบอกว่า
ค่ะ
ใครทุบหัวใครใครจะทุบหัวใครนี่พูดตลกตลก
ระวังให้ดีๆ นะคะเอาละค่ะเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนิชนาแจ่มดวงค่ะท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และทีมงานรายการต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ